โอเคนะครับสอนวิธีการกดรับเงินฟรีนะครับ200-300 บาทต่อวันเลยนะครับ ตัวนี้มากดเปิดรับได้ทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะหารายได้นะครับเข้า True Money Wallet ตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับในส่วนแอปนี้ถอนไวมากๆเลยนะครับ ก็สามารถกดเลือกจำนวนเงินนะครับแล้วก็กรอกเบอร์ True Money Wallet กดถอนได้เลยเนาะในส่วนของแอปนี้นะครับสามารถถอนได้จริงๆเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถที่จะทำการติดตั้งแอปได้ตามผมเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิ้งดาวโหลดเนาะกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการติดตั้งในส่วนตัวแอปเนาะแอปนี้นะครับมีชื่อว่า GoGo Cash เนาะเราก็สามารถที่จะกดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ
กดเปิดเข้ามานะครับ เราก็ทำการก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นตรงคำว่า enter code เนาะกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะพิมพ์โค้ดได้ตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็น WJ นะครับ SL 6M นะครับตัวนี้นะครับการที่เราใส่นะครับจะได้รับในส่วนของ 1,500 คอยนะครับฟรีๆเลยเนาะตัวนี้นะครับถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณเกือบ 5 บาทเลยเนาะสำหรับใครที่ใส่ตัวนี้นะครับก็จะได้รับในส่วนของ เหรียญฟรีๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเป็น WJSL 6M นะครับตัวนี้ก็กด confirm ได้เลยเนาะหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับ
โอเคนะครับหลังจากที่เราใส่ในสองรหัสคำเชิญไปเสร็จนะครับตรงยอดเหรียญก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะในส่วนของการทำงานหลักๆของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมหรือแอปพลิเคชันนะครับด้านล่างเนาะใครที่มีขึ้นมาเยอะนะครับตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งได้เลยนะครับในส่วนของใครนะครับที่อยากจะกดรับหรือว่ากดเปิดเงินฟรีนะครับตอนต้นคลิปที่ผมบอกนะก็กดตรงกล่องนะครับสีชมพูตรงมุมบนขวาเนาะกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมมากดเปิดก่อนเนาะเปิดครั้งแรกเนี่ยเขาจะแจกอยู่ที่225 บาทนะครับแล้วก็คลิกด้านล่างอีก1ครั้งเนี่ยเขาจะแจกอยู่ที่45 บาทนะครับซึ่งรวมๆแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยจะได้รับอยู่ที่270 บาทนะครับก็สามารถที่จะมารับได้เนาะส่วนการทำงานนะครับทำยังไงนะครับถึงจะได้300เนี่ยตัวนี้นะครับหากเราได้รับเงินแจกมาแล้วนะครับเราก็มาทำภารกิจต่อนะครับโดยการกดเข้ามาตรงชวนเพื่อนด้านล่างนะครับกดเข้าไปเนาะตัวนี้นะครับเราจะแชร์เป็นโค้ดก็ได้นะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีโค้ดตัวนี้นะครับแตกต่างกันออกไปนะของผมเนี่ยก็จะเป็น WJSL6M เนาะของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับนำโค้ดตัวเนี้ยมาวางใต้คลิปผมมาได้นะครับหรือว่าใครจะ กดแชร์นะเป็นลิงก์ก็ได้นะครับส่งไปที่ Facebook Message หรือว่าบัญชีอะไรต่างๆกลุ่มหาเงินกลุ่มสอนหาเงินออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับส่งไปปุ๊บนะครับหากมีเพื่อน กดเข้ามาลิงก์ของเรานะครับหรือว่าดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกหรือว่ามีรายชื่อเข้ามาด้านล่างประมาณนี้นะครับแล้วหากเพื่อนทำภารกิจนะครับก็จะมีให้เรากดคลิกตรงนี้ได้รัวๆเลยนะครับหากครบ 100% นะครับก็จะได้รับ300 บาทเลยเนาะซึ่งชวนแค่ไม่กี่คนเองนะครับก็สามารถที่จะถอนได้แล้วเนาะ ชวนไม่ถึง 20 คนนะครับก็สามารถถอนได้แล้วเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 10 ครั้งเนาะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 97 คะแนนแล้วนะครับมันก็เพิ่มประมาณ 0. หรือว่ามัน 1% เลยเนาะก็เพิ่มเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้จะ 98 แล้วเนาะเดี๋ยวจะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็นานหรือเปล่านะครับในสองการกดเนาะ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะเป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะเพราะว่าในส่วนแอปนี้นะครับสามารถ ทำได้ฟรีเนาะหากเรา ทำภารกิจสำเร็จนะครับก็สามารถที่จะ กดเปิดได้อีกครั้งเลยนะก็คือมันจะถอนได้รัวๆเลยเนาะนี่นะครับคลิกเพื่อทำการถอนได้เลยเนาะ เรียบร้อยนะครับกดยืนยันเนาะ ก็มากดเปิดอีกครั้งได้นะครับ นี่นะก็กดเปิดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะตัวนี้ผมก็แนะนำให้รีบเข้ามาเล่นเลยนะเพราะว่า ตัวนี้นะครับก็เล่นง่ายๆนะใครที่มีรหัสเชิญสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมมากดเปิดรับเงินตัวนี้ด้วยเนาะแล้วก็ทำภารกิจให้ครบเพื่อจะรับเงินตัวนี้ฟรีๆด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้รับเงินมาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไปถอนได้เนาะ ถอนขั้นต่ำของเขานะใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ก็จะมี10 บาท 30 50 บาทเนาะจนถึง200 บาทเลยนะครับก็สามารถที่จะ เลือกจำนวนเงินนะครับกรอกเบอร์ True Money Wallet นะแล้วก็กดถอนออกได้เลยนะครับและสองเงินจะเข้าทันทีหลังจากที่เรากดถอนเลยเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็รีบเข้ามาเล่นเลยเนาะในส่วนการทำงานหลักๆของแอปเนี่ยก็จะเป็นการดูวิดีโอนะใครที่ดูได้ก็มาดูนะครับ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมหรือแอปพลิเคชันนะครับตรงหน้าแรกเนาะเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปที่เกมในเกมนึงเนาะหรือว่าเกมที่เราสนใจอยากจะเล่นนะกดเข้าไปเนาะ บางทีมันก็จะมีให้เราทำการดาวน์โหลดประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีเกมหรือแอปขึ้นมาเยอะก็สามารถดาวน์โหลดหรือว่าเล่นได้เนาะก็จะประมาณนี้ส่วนการชวนเพื่อนนะครับอย่างที่บอกนะว่าเราจะทำการชวนเพื่อนก็ได้เนาะส่วนตัวนี้ใครที่เป็นสายชวนนะครับจะมีรหัสเชิญของตัวเองเนาะก็สามารถที่จะนำรหัสเชิญของตัวเองเนี่ยมาวางใต้คลิปผมมาได้เนาะ วิธีดูรหัสเชิญของตัวเองนะครับเราสามารถที่จะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับตรงชวนเพื่อนตรงนี้นะครับก็จะมีด้านบนนะมุมบนซ้ายของหน้าจอเนาะของผมเนี่ยก็จะเป็น WJSL6M นะของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะครับตัวเนี้ยนำโค้ดตัวเนี้ยมา วางใต้คลิปผมก็ได้นะครับหากมีเพื่อนคนไหนที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับสนใจอยากจะเล่นก็ใส่โค้ดของเราได้นะครับก็จะประมาณนี้ไม่จำกัดนะว่าต้องเป็นโค้ดของผมนะครับก็สามารถใส่โค้ดของเพื่อนๆของเราก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ก็สามารถถอนได้เช่นกันเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตในสองการถอนเงินก็ยังถอนได้ปกติเนาะก็สามารถเล่นได้ถอนได้ปกตินะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจอยากจะเล่นตัวนี้ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมเล่นกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ฝากเลื่อนมากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ